อืม ว่านหางจระเข้สดๆจากต้นจ้า กินไงดีนะ สดๆจากต้นจ้า มันปอกยากเหมือนกันนะเนี่ย เออ ปอกยากเหมือนกันนะเนี่ย ลื่นมาก ปอกยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม